ถังบรรจุนะครับ ตัวนี้เป็น แท้งสแตนเลสนะฮะ ก็ขนาดความจุ ตัวนี้พันลิตรนะครับ แล้วก็ dimension นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง แปดสิบ เซน ความสูงวัดเฉพาะ หัวท้ายของแคปซูลถังใบนี้นะฮะ สองเมตรสี่สิบนะครับ ไม่รวมฐานที่ยกลอยขึ้นมานะฮะ สแตนเลสทั้งตัวนะครับ รวมถึงฐานด้วยนะฮะ นี่หนาอยู่ ประมาณหกมิลนะครับ ข้างในเป็นอย่างนี้นะฮะ ด้านข้างนะมองไปจะมีสองรูนะฮะ แล้วก็ข้างล่าง สองรูอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ด้านบนนะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะฮะ ฝาหน้าก็จะเป็นลักษณะสแตนเลสกับแผ่นกระจกหนาเลยนะครับ นี่ครับ ไว้ดู ซีลยางตัวนี้นะฮะ มีของใหม่ครับ ยังไม่ได้ใช้เลยนะฮะ นี่ฮะ ให้ดูรอบๆโดยนอกนะครับ บริเวณ รอบนอกเป็นอย่างนี้ฮะ ถังของใหม่ครับ ยังไม่ได้ใช้เลยครับ นี่ครับ อ่า ถังแท้งนะครับ พักบรรจุวัตถุดิบนะฮะ ขนาดพันลิตรนะครับ ตัวนี้นะฮะ ใหม่ เบิกห้างมาเลยครับ ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะฮะ งานอย่างดีครับ ตัวนี้หนา นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนำไปใช้งานต่อนะฮะ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ช่องทางหลักนะครับ ตอบแชทในช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ Official Line นะฮะ แอท ไซน์ เค พี เอส ดอท แมชชีน นะครับ